ถ้าตอบคำถามว่าทำงานในโรงเรียนเป็นผู้ช่วยครูเตรียมอนุบาลจำเป็นต้องมีประสบการณ์ไหม หรือใบ cert ไหมเออประสบการณ์นี้ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เขาประกาศตำแหน่งรายละเอียดเนื้องานว่าเขาอยากได้อะไร ถ้าเขาเขียนว่าต้องการประสบการณ์หนึ่งปี ประสบการณ์หกเดือน ก่อนสมัครงานแนะนำว่าในเรซูเม่ให้ไปอ่านรายละเอียดเนื้องานว่าเขาต้องการอะไร และพยายามปรับให้มันใกล้เคียงกับตำแหน่งที่เขาต้องการ จริงๆของเราเราก็จะไม่ได้สอนเด็กอนุบาลมาแต่เราสอนเด็กโตป .หนึ่ง ถึงป .หก มีสอนศิลปะ แต่เราก็จะใส่ลงไปว่าเราสอนเด็กสามถึงสิบขวบอันนี้คือเรา make ขอให้โชคดีขอให้ได้งาน ถ้าอยากทำงานในโรงเรียนเริ่มต้นคือต้องเขียนเรซูเม่ให้ชัดเจน และหาประสบการณ์ใส่ชื่อสถานที่เราเคยทำงานไปอาจจะวุฒิการศึกษาที่นี่เขาก็จะถ้ามีทรานสคริปต์เป็นภาษาอังกฤษแล้ว ใช้แนบประกอบได้ณอย่างที่เราสมัคร ส่วนใบ cert ขึ้นอยู่กับรัฐ ว่าแต่ละรัฐมาตรฐานของแต่ละรัฐอาจจะต่างกันส่วนของเราอยู่ Florida ก็จะต้องมีหลังจาก